เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษาที่เคารพครับ วันนี้ทางสพป.สุรินทร์เขต 1 โดยกลุ่มงาน ICT นะครับ จะมานำเสนอการใช้งานระบบเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษานะครับ หัวข้อในการบรรยายวันนี้นะครับ มีอยู่ 4 เรื่องนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ การเข้าสู่ระบบการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ ผู้บริหารทุกท่านจะสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ โดยจะต้องเข้าไปที่ www.surinarea1.go.th/salary นะครับ และจะเห็นรูปเหมือนรูปด้านข้างนะครับ ด้านขวามือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผู้บริหารจะต้องเลือกเครือข่ายสถานศึกษาที่สังกัด ให้กดเลือกตามรูปด้านล่าง ตามเมนูด้านล่างนะครับ จะเป็นทั้งหมด 16 เครือข่ายที่สังกัดสพป.สุรินทร์เขต 1 นะครับ หลังจากนั้นพอท่านกดเข้าไปแล้ว ท่านจะพบชื่อโรงเรียนของท่าน ให้ท่านเข้าไปที่โรงเรียนของท่านที่ท่านสังกัดนะครับ เข้าโรงเรียนอื่นไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการเข้าใช้งานจำเป็นจะต้องมีอีเมลที่เป็นอีเมลของส่วนกลางที่เป็นคนกำหนดให้ หรือที่เราเรียกว่าอีเมลของ G Suite นะครับ อีเมลของ G Suite จะเป็นลักษณะอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนนะครับ ส่วนขั้นตอนแรกเลยนะครับ ในเครื่องของผู้บริหารหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานในการล็อกอินด้วย Gmail ที่ไม่ใช่ G Suite นะครับ จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบเลื่อนขั้นเงินเดือนได้ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ถ้าท่านเห็นรูปเมนูแบบลักษณะเหมือนในภาพนะครับ ท่านจำเป็นจะต้องกดที่ไอคอนด้านล่างตามลูกศรหมายเลข 1 นะครับ กดไป 1 ครั้งนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 2 จะมีเมนูขึ้นมาให้ท่านกด Sign in to another account นะครับ กดไปแล้วมันจะ redirect ไปหน้าให้ใช้บัญชีอื่นนะครับ ในขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนที่ 4 ท่านจะต้องทราบรหัส ที่เป็นอีเมล G Suite ที่เป็นของสพป.สุรินทร์เขต 1เป็นคน gen ให้นะครับ โดยจะขึ้นต้นด้วยรหัสสมิธของโรงเรียน อย่างตัวอย่างนะครับ 32010016@surinarea1.go.th นะครับ หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดไปที่ข้อที่ 5 กดถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จแล้วรหัสผ่าน ก็กรอกเข้าไปเสร็จแล้วก็กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ มันจะกลับมาที่หน้าข้อที่ 1 เมื่อสักครู่นะครับ จะมีทั้งหมด 2 2 3 4 5 อีเมลที่มันมีอยู่ในเครื่องนะครับ ท่านจะสังเกตว่ามันจะมีอีเมลอีเมลหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วย 320 ที่ท่านใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้ท่านเลือกที่เมนู 32010016 ที่เราเป็นตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นกด continue พอท่านกด continue เรียบร้อยแล้ว ท่านจะเข้าไปสู่ระบบการเลื่อนเงินเดือนให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้คือวิธีการขั้นตอนที่ในกรณีที่ในเครื่องมีการล็อกอินอีเมลอื่นไว้ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเครื่องไหนที่ไม่มีการล็อกอินไว้นะครับ มันจะไม่เข้ามาขั้นตอนนี้ มันจะเข้าไปขั้นตอนที่ในการเลื่อนขั้นเงินเดือนเลย เป็นหน้าตาราง Excel เลยนะครับสำหรับหัวข้อที่ 2 นะครับ การขอรหัสผ่านอีเมลเพื่อเข้าใช้งานนะครับ บางโรงเรียนจะจำรหัสผ่านได้ บางโรงเรียนจำรหัสผ่านไม่ได้ หรือบางโรงเรียนมีการย้ายโอนย้ายของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการที่จะต้องใช้ วิธีจะต้องทำก็คือว่า 1 ต้องสแกน QR code Line Bot Salary Bot นะครับ โดย QR code ตัวนี้จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ surinarea1.go.th/salary พอสแกนเสร็จแล้วนะครับ ท่านต้องเพิ่มเพื่อน Line Bot กดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วท่านกดไปที่แชทนะครับ พอกดแชทเสร็จแล้ว สิ่งที่ท่านจะต้องทำนะครับ บอทจะทำการทักทายท่าน และบอกให้ท่านพิมพ์รหัสบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ย้ำนะครับ 13 หลักเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ต้องพิมพ์ชื่อ ไม่ต้องทักทายอะไรเลยนะครับ พิมพ์แค่ชื่อของท่านเอง ขออภัยครับ พิมพ์แค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเอง ชื่อไม่ต้องนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วกด Enter หรือกดส่งนะครับ ถ้ารหัสถูกต้อง จะแสดงข้อมูลดังภาพ อย่างเช่น โรงเรียนบ้านระไซอีเมล จุดจุดจุด password จุดจุดจุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านพิมพ์รหัสบัตรประจำตัวประชาชนผิด ระบบก็จะบอกว่ากรุณาระบุ หมายเลข ประจำตัวประชาชนของผู้บริหารสถานศึกษาให้ถูกต้องครับ ถ้าท่านพิมพ์ผิดอีก ระบบบอกว่าไม่พบข้อมูล กรุณาติดต่อ ICT มีทางเดียวเลยครับ ท่านต้องโทรหา ICT นะครับ โดยเบอร์ที่ผม ให้ไป นะครับ จะโทรมาหาที่ผมเอง แล้วผมก็จะสอบถามท่านว่าท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียนไหน ย้ายมาใหม่ เป็นผู้บริหารรักษาการ หรือการโอนย้ายหรือข้อมูลทั่วไปนะครับ ย้ำว่าจะต้องเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้บริหารสถานศึกษาเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อท่านได้รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว มันจะเข้าไปสู่ที่การล็อกอิน พอล็อกอินเสร็จนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่การเลื่อนขั้นเงินเดือน ขั้นตอนการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับ เราจะ เห็นอยู่ทั้งหมด 3 แท็บเมนูนะครับ จะมีข้อมูลครู คำนวณเงินเดือน แล้วก็เอกสารหมายเลข2นะครับ สิ่งแรกที่ท่านต้องทำนะครับ ในช่องสีเหลืองในหัวข้อข้อมูลครู โรงเรียนไหนมีมากกว่า 10 คน 20 คน ตรงนี้จะต้องเรียงตามลำดับ การประเมินนะครับ ให้ไปใส่เลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้ามี 100 ก็ 100 มี 200 ก็ใส่ 200 นะครับ ไล่ไปให้ครบตามลำดับ แล้วข้อมูลมันจะลิงก์ไปที่ชีตที่2นะครับ คือคำนวณเงินเดือน ในการคำนวณเงินเดือนนะครับ ถ้าเราทำในเมนูข้อมูลครูเรียบร้อย ในลิงก์หน้าคำนวณเงินเดือนจะทำการเชื่อมกัน เชื่อมข้อมูลมาแสดงตรงนี้ในหน้านี้ให้เห็นเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ท่านทำต่อมาก็คือทุกช่องที่เป็นสีเหลือง ตามลูกศรนะครับ ลูกศรที่เลข2เลข3เลข4นะครับ ท่านจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบ วันลามาสายกี่ครั้งลากี่ครั้งลากิจกี่ครั้งลาป่วยกี่ครั้ง นะครับ กรอกเสร็จแล้วไปทำการระดับคะแนนการเลื่อนนะครับ ใส่คะแนนเข้าไป ดีเด่นดีมากดี ใส่ตาม ที่ท่านประเมินมาเลยนะครับ หลังจากนั้น ให้ท่านไปกำหนดคะแนนร้อยละในการเลื่อนนะครับ เมื่อกำหนด คะแนนร้อยละเรียบร้อยแล้ว ตัวจำนวนเงินจำนวนค่า ตอบแทนต่างๆอะไรนะครับ ที่มันจะขึ้นให้เนี่ย มันจะ ขึ้นให้โดยอัตโนมัติ แล้วท่านก็จะสามารถไปดูในที่ ข้อมูลเอกสารหมายเลข2นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้มันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมด นะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าจะปริ้นเอาอย่างไร นะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็น Google Chrome หรือ Safari จะสามารถกดพิมพ์จากหน้าเว็บได้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องโหลด แต่ในกรณีที่ท่านบอกว่ามันไม่แสดงผลอะไรเลยปริ้นไม่ได้เลยนะครับ ให้ท่านปฏิบัติตามดังนี้เลยครับ ข้อที่1นะครับ ให้กดไปที่ไฟล์ 2 เลือกดาวน์โหลด 3 ดาวน์โหลด Microsoft Excel อันแรกนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ท่านจะสามารถจัดรูปแบบ เอกสารที่ท่านต้องการปริ้น แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าท่านมีการแก้ไข นะครับ ท่านจะแก้ไขแค่ใน Excel ที่ท่านโหลดไปไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องมาแก้ไขในระบบด้วย ซึ่งเอกสารใน Paper กับเอกสารในระบบจะต้องตรงกัน นะครับ คราวนี้ในส่วนของการ ขอรหัสนะครับ ในการขอรหัสอีเมล ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจำเป็นจะต้องใช้บัตรประชาชนของผู้บริหารสถานศึกษาที่อยู่ณสถานศึกษาปัจจุบัน นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อนามสกุลหรือโรงเรียนมา ให้พิมพ์แค่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องขีด เครื่องหมาย ขั้นใดๆเลยนะครับ พิมพ์ตัวเลขเรียงกัน 13 ตัวเลย นะครับ แล้วกดส่ง1ครั้ง บอทจะทำการแจ้งรหัสผ่านชื่อโรงเรียนของท่าน ไปยังไลน์ของท่านเองนะครับ และติดตามข่าว ในการประชาสัมพันธ์ ในการประกาศเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเงินเดือนเปิดระบบปิดระบบ ผ่านช่องทางนี้ได้ด้วยนะครับ ครับ คำในวันนี้นะครับก็ คิดว่าข้อมูลในการ ที่ผมให้ไปในการเลื่อนระบบเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสพป.สุรินทร์เขต 1น่าจะครบถ้วน หากมีปัญหาหรือข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อได้ นะครับ ตามเบอร์ที่ทางกลุ่มบุคคลได้แจ้งไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ